อันนี้ก็มาอัปเดตคลิปหลังจากที่ไปต่อฟันมาแล้วนะฮะเนี่ย สิ่งที่หมอต่อให้ก็ถือว่า โอเคในระดับนึงเลย แต่เพียงแค่สีมันจะแบบเพี้ยนๆนิดนึง มันจะไม่เหมือนกัน ต้องระวังอ่ะ พวกข้าวโพดหรือว่าของแข็งอ่ะ มันอย่าไปกัดเลย อย่าไปหาทำ แล้วหมอแนะนำมาว่า ใช้วิธี ครอบฟันได้ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าครอบฟันมันเป็นยังไง ก็ลองไป search ใน Google ดู เพิ่งรู้ว่าเขาจะเจียฟันอะให้มันเล็กๆเล็กๆลง แล้วก็ทำเหมือนแบบที่ครอบฟันปลอมอะ แล้วก็ใส่ปึ๊กอยู่ได้ประมาณ 10 กว่าปีอะ ซึ่งผมยังไม่กล้าเสี่ยง ยังไม่กล้าลอง ก็เลยแบบว่าเอ้ย ติดต่อฟันไปก่อน หรือว่าเขาเรียกว่าอุดฟันไปก่อน ซึ่งข้างล่างนี่ก็ ตรงนี้มันเป็นรูละ แต่ยังไม่กล้า ถอน แต่ไม่ช้าไม่เร็วอ่ะ ยังไงก็ต้องไปถอนอยู่ดีนะฮะ ก็สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องสร้างเอง